ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
Okay.
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อกบกระชังบกของผมนะครับที่เลี้ยงไว้ เพื่อใครที่สนใจที่สิเลี้ยงกบอยู่นะครับ
Nope.
ได้เรียนรู้นะครับ
Okay.
อันนี้น้ำกบของผมนะครับ ขุ่นแล้วนะครับนี่คือว่าจะได้มือผมเปลี่ยนเมื่อวานนี้เลยครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง
Nope.
เบิ่งสภาพครับน้ำกบ การเลี้ยงกบคือต้องเปลี่ยนน้ำให้บ่อยเด้อครับ
Okay.
เราเลี้ยงในกระชังบกแบบนี้ ขุ่นๆนี่คือขี้มันนะครับ ขี้แล้วก็เมือกมันครับ
ปัง
ส่วนผมได้สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือกบนี่บางตัวจะเป็นสีดำสีเหลืองครับ
Nope.
ตอนแรกบ่อนี้มีแต่สีดำนะครับ มันเปลี่ยนตามสภาพนะครับ มันเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนะครับ นะครับเมื่อก่อนจะเป็นสีดำๆนะครับกบนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อใหญ่ครับ
Okay. ปัง
นี่เป็นต้นไผ่ครับที่ปลูกไว้สองต้น
Nope.
อันนี้ก็เป็นบ่อที่ใหญ่สุดครับบ่อใส่ใหญ่
Wow.
แต่กี้ดำดำครับเป็นสีดำเมื่อเขากระโดดหรือว่าผมให้หัวอาหารเขาได้เลย
ปัง
มา <laughs> เอ้ยเอ้ย
Nope.
ตอนนี้ครับเป็นเช้าครับเป็นเวลาตีห้าสิหกโมงแล้วครับ
Okay.
เบิ่งได้แล้วครับ <laughs>
ปัง
หัวอาหารนี่สังเกตแล้วโมโม่นะครับมันมันสีดีครับ
Okay. ปัง
หัวอาหารนะครับโมโมแต่ละก็ใส่กับบ่คือกันนะครับ
Nope.
หัวอาหารแล้วแต่ ทางบ้านนะครับ ทางบ้านผู้ใดขายแพงก็แพงนะครับ นี่ครับสีดำๆนี่ ว้ากระโดดใส่กล้อง โหดร้ายมากเลย ได้เดือนก็กว่าครับ แต่สองเดือนยังสิขายครับเนี่ย
Okay. Nope.
หัวอาหารกบผมแนะนำเป็นโมโม่นะครับ ดีที่สุด
Wow.
แล้วก็ปลาดุก ก็กินได้ กินดีพร้อมครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มให้กินเม็ดใหญ่แล้วล่ะครับ
Okay. Nope.
เดี๋ยวพา มึงบ่อปลาคอ พระอาทิตย์ กำลังจะขึ้นนะ
Nope.
บ่อนี่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดดีนะครับ ถ้า มีโอกาสได้อยู่ เฮ็ดจั่งซี้ต่อก็เฮ็ดดีๆครับ
Okay.
อันนี้เป็นบ่อปลา ปลาคอนะครับ อันนี้เป็นจับมาจากธรรมชาติครับ
Wow.
มาอยู่ได้สองอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ ให้อาหารที่ให้ก็สิเป็น ไข่แดงผสมกับหัวอาหาร
Okay.
หัวอาหารปลาหัวอาหารกบนี่นะครับ
Nope.
ถ้าคันดีก็ ปลาสดๆนะครับ มาสับสับสับมุนแล้วก็ตำแหลกๆคลุกใส่หัวอาหารนะครับ
Okay.
อันจุดกวดนั้นเป็นจุดที่ ผมเอาหัว หัวอาหารนะครับวางไว้ให้เขา น้ำเขียวๆนี่ผมเห็นมันเป็นสีเขียวเลยครับ
Nope.
อันนี้สำหรับเรื่องนี้ก็เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมทดลองเลี้ยงเบิ่งมันสิใหญ่บ่
Okay.
ครับนี่มาเบิ่งส่วนหัวอาหารกบนะครับ ผมใส่เป็นยี่ห้อนี้อยู่นะครับ
Okay.
โมโม
Nope.
เป็นอาหารกบ ใหญ่นะครับ ปลาก็กินได้ครับ ปลากินดีนะครับ ปลากินดีนะครับ กระสอบหนึ่งก็ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วนนี้ก็ดีครับ กินดี กินดีสุดเลยแหละครับ ตีใส่มาเนี่ย ให้ปลาก็กินดี กบก็กินดี กินมันสีหอมครับ มันต่างกัน กับอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าใส่เบิดไปแล้วครับ ใส่แล้วผมว่ามันบ่ผ่าน กบยังบ่ค่อยกิน ครับ อันนี้ก็เป็นหัวอาหารที่ใส่เบิดไป เมื่อวานนี้ครับ
Okay.
ซึ่งตัวนี้นี่ผมได้ใส่ร่วมกันกับปลากับกบแล้วมัน กบก็กินอยู่ แต่บ่คือกับโมโม่นะครับ โมโม่นี่คือ จังไหนคือจะมันหอมแห้งวะ
Okay.
เขาสิกินดีครับ
Nope.
ปลานี่ก็หว่านลงไปเลยก็ โดดใส่เลยเลยครับ
Wow.
ปลาของผมนี่ก็ใหญ่เร็วก็กินหัวอาหารกบมันแหละครับ บ่ได้ให้กินหัวอาหารปลาดุกของมันเองนะครับ กาด วินสะห้าสามนะครับ มัน จังไหนบ่ กลิ่นหอมมันบ่คือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ การให้หัวอาหารกบนะครับ กบเลี้ยงนี่ รับรองครับเปลี่ยนน้ำดู ว่า เขาจะกระโดดเลยนะครับถ้าเห็นมือถ้าเขามาอยู่นี่ แล้วก็ ตอนผมเลี้ยงใหม่ผมคิดว่าผมสิเลี้ยงกบแบบตัวสีดำๆนะครับ ตอนแรกมันดำแห้งเลยครับกบเนี่ย ไปไปมาๆจังไดบุนี่มันมันมัน ออกเหลืองๆนะครับ แต่บ่เหลืองมันสิมีเหลืองอีกแบบหนึ่งครับ เหลืองแบบเหลืองแห้งเลย อันพวกนี้เนี่ยมันเป็นสีดำๆมาก่อนนะครับเนี่ย มันค่อยมาเปลี่ยนมันเปลี่ยนตามสภาพครับผมบ่ได้รู้ครับ ถ้ามันมีห่มในจักหน่อยหนึ่ง มันก็สิเป็นสีดำครับ หรือว่าเฮ็ดให้มันลี้อยู่แต่นี่มันก็สีดำนะครับ ของผมมันอยู่กลางแจ้งแดดเลยนะครับ โรคก็บ่ค่อยมีนะครับถ้าอยู่เฮ็ดแบบผมครับ คนที่เฮ็ดเลี้ยงอยู่ในแบบ ร่มๆมันก็สิเป็นโรค เสี่ยงต่อการถูกโรค ช่วงหน้าฝนหน้าหยังนะครับ อืมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยว สิให้หัวอาหารกบแล้วก็ เกี่ยวหญ้าให้งัวต่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ